เอา Happy birthday to you ร้อง Happy birthday to you.
เอาร้องที่
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
ทำไมมันเป็นตู้ยูตีไปอย่างนี้
เอาอธิษฐานก่อน อธิษฐาน พอจุนจะอธิษฐานว่าอะไร ฮะ อธิษฐานว่าอะไร
ว่ายังไง
ขอให้รวย
ๆ ขอให้รวยๆ โอ้ รวยๆ แน่นอน
ขออะไรอีก
อะไรอีก อะไรอีกครับ
อยากกินเค้ก ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีคนกระซิบมาว่าอยากกินเค้ก
เอาพี่แก๊สเข้ากล้องกับน้องหน่อยสิ
ข้างหลังไง
เออ
เออ เอา
เป่า โอเคครับ ขอบคุณครับ
เออ ร่วน ร่วน ผู้สิกิน